ระวังนะครับ การเปลี่ยนแปลงผู้นำสูงสุดคนใหม่ของอเมริกาเป็นคนที่ สี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับไม่ว่าป้าจะมาหรือลุงจะมาก็แล้วแต่เนี่ยสามกลุ่มอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของไทยเตรียมรับแรงกระแทก แปดกลุ่มอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของไทยเตรียมรับมือกับการใช้มาตรการภาษีตอบโต้ยิงตรงไปที่จีนแต่หางเลขมาโผล่ไทยนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยเวียดเจ็ตไทยแลนด์แคร์ทุกคนบนทุก flight ระวังนะครับ การเปลี่ยนแปลงผู้นำสูงสุดคนใหม่ของอเมริกาเป็นคนที่ สี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับไม่ว่าป้าจะมาหรือลุงจะมาก็แล้วแต่เนี่ยสามกลุ่มอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของไทยเตรียมรับแรงกระแทก แปดกลุ่มอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของไทยเตรียมรับมือกับการใช้มาตรการภาษีตอบโต้ยิงตรงไปที่จีนแต่หางเลขมาโผล่ไทยนะครับ เรื่องนี้ครับ เค เค พี Research นะครับเป็นสำนักวิจัยในกลุ่มการเงินเกียรตินาคินภัทรเขาก็จับเอาเจาะมาเลยนะครับว่าไอ้การที่ใช้นโยบายการค้าของทางด้านไม่ว่าจะเป็นทรัมป์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นแฮร์ริสก็ดีเนี่ยนะครับใครก็แล้วแต่ที่มาเนี่ยนะครับดีกรีหรือความรุนแรงในการใช้นโยบายด้านการค้ารวมถึงเรื่องของภาษีการค้าระหว่างประเทศนั้นจะมีหางเลขมาถึงประเทศไทยแบบไหนอย่างไรคือถ้าดูจากมุมวิเคราะห์ของเราเราเชื่อได้ครับว่านาทีนี้นะครับทั่วโลกที่อยู่นอกอเมริกาโดยเฉพาะเป้าหมาย target ชัดๆเลยในเอเชียก็คือพี่จีนรวมถึงอาเซียนที่เป็นฐานการผลิตของจีนยุทธศาสตร์นี้นะครับใครก็มองออกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย เค เค พี Research เขาก็เลยวิเคราะห์ออกมานะครับว่าจับตาดีๆนะครับว่าภาคการส่งออกคือในแง่ประเภทสินค้าส่งออกและฐานอุตสาหกรรมในการผลิตของไทยที่จะโดนหางเลขภาษีเนี่ยมันจะมีกลุ่มไหนกันบ้างนะครับปรากฏว่าสินค้าส่งออกของไทยนะครับที่ส่งไปอเมริกาซึ่งเป็นตลาดหลักเลยเนี่ยนะครับก็คืออะไรฮะอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ สามตัวเนี่ย ถ้าเป็นลุงทรัมป์มาเขาประกาศและขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากประเทศที่อยู่นอกจีนอะไรที่ non made in China เจอ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์คุณโดนแน่ภาษีนี้ เห็นไหมฮะนี่ไม่นับรวมนะฮะ อัตราแลกเปลี่ยนจะเป็นยังไงในช่วงนั้นอันนี้เดี๋ยวต้องไปว่ากันอีกทีนะครับคือการที่เก็บภาษีขึ้นเนี่ยเชื่อได้เลยครับภาคอุตสาหกรรมเอกชนไทยเก่ง ในการที่จะบริหารต้นทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าคุณเจอเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับในกรณีที่ทรัมป์สมมติทรัมป์เป็นเนี่ยแกยิงเป้าไปที่ Made in China ขึ้นภาษี หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากจีนถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จีนจะทำคืออะไรครับซึ่งเขาทำมาก่อนหน้านี้แล้วฮะโยกบริษัทย้ายออกมาตั้งฐานการผลิตในอาเซียนให้เป็นโรงงานโลกแห่งที่สองของฐานจีนเพื่ออะไรครับส่งสินค้าของแบรนด์จีนที่ใช้การผลิตในชาติอาเซียนรวมถึงพี่ไทยด้วยเข้าไปที่อเมริกาเพื่อที่จะเลี่ยงการเจอภาษี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในตรงนี้เองเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นทั้งหมด แปด กลุ่มอุตสาหกรรมที่อาจจะโดนหางเลขจากมาตรการตรงนี้คือภาคไหนทราบนะฮะท่องเที่ยวปิโตรเคมีบรรจุภัณฑ์นะครับรวมไปถึงเหล็กและเหล็กกล้าเฟอร์นิเจอร์สารเคมียานยนต์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือแปดกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับที่จะเจอ มาตรการทางอ้อม หลังจากที่อเมริกายิงภาษีขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์กับ Made in China เพราะจีนก็จะใช้ฐานการผลิตในส่วนของอาเซียนพวกนี้แหละครับในการที่จะส่งสินค้าเข้าไปที่อเมริกาถูกไหมครับดังนั้นถ้ามองจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าเราดูเป็นหลักกลับไปที่สามอุตสาหกรรมที่บอกเมื่อสักครู่ว่าเจอขึ้นภาษีแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ตรงๆเนี่ยนะครับตรงนี้เองเนี่ยนะครับจะเป็นสิ่งที่อุตสาหกรรมของจีนที่ซึ่งใช้ไทยเนี่ยนะครับเป็นช่องทางในการส่งสินค้าของเขาเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะเจอปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นขณะที่แปดอุตสาหกรรมเมื่อสักครู่รวมไปถึงธุรกิจ เอส เอ็ม อี อันนี้จะเจอหางเลขตรงนี้อีกเหมือนกันนะครับเพราะอะไรทราบไหมฮะการแข่งขันก็จะเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยดังนั้นสามอุตสาหกรรมใหญ่ที่จะเจอตรงกับแปดอุตสาหกรรมที่จะเจอหางเลขนี่นะครับที่สุดมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาต่อไปนะครับว่าแน่นอนครับว่าอเมริกายังคงให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ตัวเองมาเป็นอันดับแรกนี่นะครับอย่างเช่นคดีคำพูดที่บอกอย่างนี้นะครับว่า your business is not my business but my business is your business เนี่ยมันเป็นคำพูดอย่างนี้ที่ใช้กันมานมนานมากสำหรับการค้าระหว่างประเทศโดยเฉพาะทางด้านของอเมริกานะครับดังนั้นความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้เนี่ยนะครับ เค เค พี เค เค พี Research เขาก็เลยบอกว่าต้องระวังด้วยว่าการส่งออกที่จะทำได้ยากมากยิ่งขึ้นมีต้นทุนมากยิ่งขึ้นและจะเจอหางเลขแบบนี้เนี่ยนะครับความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจระยะยาวที่ เค เค พี Research นะฮะเขามองนะครับเขาบอกว่าของไทยเนี่ยก็จะเจอภาวะที่เรียกกันว่าอะไรครับ protectionism การกีดกันทางการค้าการป้องกันทางการค้าและการใช้นโยบายในการสร้างเงื่อนไขทางการค้าเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าเดิมถ้าสมมติทรัมป์เป็นแต่ถ้าทรัมป์ไม่ได้เป็นต่อให้ป้าแฮร์ริสมาก็จะไม่ต่างจากไบเดนซึ่งก็จะใช้นโยบายนี้อยู่เหมือนเดิมแต่ดีกรีอาจจะเบาบางหน่อยเท่านั้นเองนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่าไทยขาดดุลการค้าต่อไป ไอ้นี่เรื่องเรื่องใหญ่ทุกวันนี้เราก็ขาดดุลการค้าจีนแบบชนิดที่เป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับขณะเดียวกันถ้าหากว่าไทยขาดดุลการค้าต่อเนื่องเนี่ยนะฮะและส่งออกเนี่ยนะครับไม่สามารถเป็นแหล่งระบายสินค้าการผลิตในอุตสาหกรรมไทยได้เนี่ยนะฮะคุณคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ ถ้าสินค้าไทยส่งออกไม่ได้เพราะเจอทั้งภาษีเจอทั้งหางเลขเจอทั้งอัตราแลกเปลี่ยนที่ไม่ช่วยสต็อกค้างบานเบิดดอกเบี้ยวิ่งขึ้นต่อค่าใช้จ่ายสูงต่อขายต่อก็ไม่ได้เราก็จะเจอสภาวะแบบนี้ที่เกิดขึ้นแล้วในปีนี้ครับลดชั่วโมงทำงานลดกะฝึกงานหรือพักงานแบบเดือนหนึ่งจ่าย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายและที่สุดก็คือปลดพนักงาน สุดท้ายก็จะเจอเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าอัตราการว่างงานในไทยก็จะเพิ่มสูงขึ้นและนั่นหมายความว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนที่แก้ไม่ตก สะบัดไม่หลุด มันก็จะยิ่งพันเป็นกับดักหนักขึ้นต่อไปอีกนะครับดังนั้นเรื่องนี้เองนี่นะครับก็คงจะต้องดูทางออกของประเทศไทยอยู่ตรงไหนก็คือมุ่งในการที่ต้องหาตลาดใหม่เจรจาการค้านะครับเรื่อง เอฟ ที อะไรก็แล้วแต่ที่เราช้ามาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วนี่นะฮะให้ใส่กันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ